ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้งานงานหนึ่งครับ งานที่ผมมักอีกแบบงานหนึ่งครับ คืองานซ่อมแซมครับ อันนี้จะเป็นแจ็ค หัวแจ็คครับ หัวแจ็ค Audio เนาะ แจ็ค Audio คือสัญสัญญาณเสียง Audio แบบสเตอริโอนะครับ ว่าให้เพิ่นบอกว่าให้ต่อให้แน่ว่าซั่น ผมก็สิต่อลองเบิ่งครับว่าเอาสะต้นสายเป็นไดปลายสายเป็นจั่งใด เราสิมีวิธีการวัดจั่งใดนะครับ สำหรับอุปกรณ์และเครื่องมือก็สิมี อุปกรณ์ก็สิมีสายครับ สาย Audio นี่ มันเป็นสายอากาศคือใดบุครับนี่ สายอากาศบวก บวกสาย Audio สีขาวกับเหลืองนี่ ผมสิเฮ็ดให้มันเป็น Audio อาร์ แอล แบบสเตอริโอครับ สเตอริโอ อาร์ แอล นี่ แบบโมโนมันสิเป็นแจ็คเดียวครับ สเตอริโอสิมีสอง อันนี้ก็สายที่เพิ่นให้ต่อใส่ครับนี่ครับ ต่อไปก็สิมีคัตเตอร์ครับ คัตเตอร์ คัตเตอร์ใช้ในการปอกสายไฟ อันนี้เอามาซื่อๆครับไขควง อันนี้ตะกั่วครับ อันต่อไปก็สิเป็นมิเตอร์ครับ มัลติมิเตอร์ อุปกรณ์ต่อไปก็เป็นหัวแรงครับ เอาติดตามชมได้เลยครับ บอกสาย บอกสายก่อน บอกสายเพื่อที่จะวัด วัดต้นทางปลายทางของสายว่าสายใดเป็นสายใดนะครับ เอาเลยที่เป็นแล้วก็กดผ่านได้เลยนะครับเด้อ อันนี้เหมาะสำหรับช่างใหม่ๆหัดซ่อมใหม่ๆครับ สายกาวเราพันใส่กันเลยก็ได้ครับ พันใส่จั่งซี้เลยก็ได้ สายกาวมันบ่ช็อตครับ ใส่กาวร่วมกัน โอ้โห สายคมอยู่ตัวละครับ เอาเราสิใส่ร่วมกัน บัดนี้เราสิไปหากาวบัดนี้ เอามิตั้งมิเตอร์ไปที่นี่ครับ เป็นรูปเสียง จะเป็นรูปไดโอดก็ได้ ถ้าเราเอาอันนี้มาแตะกัน ปลายสายเนาะ พวกบวกกับลบนี่ครับ นี่ครับ หัวแรงมันอันตรายมันร้อน ปลายสาย อันนี้บวกกับลบเลย เข้าขึ้นมีเสียง อันนี้ครับ ถ้ามีเสียง แสดงว่าสาย สายไฟผ่านได้ ถ้าบ่มีเสียงก็คือตัวนี้เปิด สายเปิด เช็คสายได้นำครับว่าสายขาดบ่ขาดพร้อม ถ้าสายมันต่อกันมันก็จะมีเสียง ต่อถึงกัน ไฟถึงกันก็สิมีเสียงกัน ไฟบ่ถึงกันก็สิเปรียบเหมือนจั่งซี้ คือเปิดมุ เปิดออกจากกัน นี่ครับบ่ขาดครับกาวของของสีขาวบัด บ่ขาดคือกันเนาะจะได้กาวผ่าน ตัวบวกก่อน สายบวกเราต้องหาเห็นก่อนสายบวก สายบวกสิเป็นสีขั้วบวกจะอยู่แกนกลาง ครับ ขั้วบวก ต้นสายฝั่งนี้ ขั้วบวก นี่ครับจะอยู่แกนกลางอันนี้เป็นขั้วลบ ขั้วลบก็คือกาวนั่นเองครับ ขั้วลบคือกาวนี่กาวตัวนี้ นี่ ผู้ใดเป็นแล้วกดผ่านได้เด้อครับเด้อกดเลื่อนผ่านเลยสีแดงสีเหลืองเนาะมันขั้วบวกอยู่นี้ ผมตอบถูกเลยครับ ดังครับบ่ขาดครับ แดงเหลืองขาวขาวโอเค ชุดนี้เราหา เราหาได้แล้วชุดนี้ ต่อไป ชุด นี้บัดนี้ ชุดนี้หาได้แล้วเก็บไว้รู้แล้วว่าสายเส้นไหนเป็นเส้นไหน ชุดนี้ ชุดนี้ก็เป็นแบบแจ็คนี่เป็นแบบนี่แจ็คเป็นแบบสเตอริโอนะครับไม่ใช่โมโน โมโนจะมี จะมีสองอันอันนี้มีสามหนึ่งสองสามเห็นไหมสามล็อกสเตอริโอ โมโนจะมีแค่สอง นี่เราจะตรวจสายให้พร้อมมาใช้มีขาดช่วงไหนบ้างสายขาดช่วงไหนบ่เราจะตรวจสายให้พร้อม ขาดอยู่หม่องไหน ทางนี้ คันเราหากาวพอเราก็จุ่มใส่กันนี่ก็ได้ครับจุ่มกาวใส่กันคือเก่าล่ะ เดี๋ยวหากาวก่อน เดาถ้าให้ผมเดาเด้อ เพราะมันอาจจะเป็นแดง แดงกาวเพราะว่าสายมันเหมือนกันลองเบิ่งเราอาจจะบ่ถือก็ได้ครับ มีรีวิวกันยาวๆฝากกดติดตามคลิปให้นำเลยครับเด้อ จะมีกำลังใจเฮ็ดคลิป หลายๆต่อๆไปหลายๆคลิป อันใดพอเฮ็ดคลิปได้ผมใดที่ผมมีความรู้ผมก็สิเฮ็ดคลิปลงมา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม ประดับความรู้ไป ผู้ใดเก่งแล้วเป็นแล้วก็กดผ่านได้ครับรู้แล้วก็กดผ่านได้เนาะวันนี้หาการขั้นตอนหาการหากาวนะอันนี้เป็นขัวกาว กาวตัวนี้ นี่เลยครับผมสี กาวตัวนี้เป็นบวกบวกบวกอยู่สองอันเพราะว่ามันเป็นแบบสเตอร์ เอา กาวแดงครับ ตัวนี้เลย มันครับตามที่ผมคาดไว้เลยกาวเป็นสีแดง นะครับเช็ค กาวไม่ขาดครับ ไฟวิ่งจากฝั่งนี้วืดวนในสายวืดมาหอดสอดฝั่งนี้ โอเคกาวเราเห็นแล้ว เมื่อเราเห็นกาวแล้วก็สบายได้ครับเราหาเห็นแต่กาวก็พอเพียงพอแล้ว สำหรับต่อใส่สายชุดนี้ นะครับ ผม มาเบิ่งครับหลังจากเราซ่อมแล้วมันสิเป็นจั่งใดมีแววสิดังบ่ทดสอบ เอามือมาแตะเบิ่งก็ได้ครับนี่ มีแววว่าสิดังแล้วครับเกิดสัญญาณรบกวนแล้วเกิดน้อยแล้วนี่ครับ ต้ม <laughs> เหมือนมนุษย์ต่างดาวนะครับ มีแววว่าสิดังแน่นอนครับ เอาลองเลยครับ แสดงว่าใช้ได้ครับ เรียบร้อย